โรงแรม ABC สวัสดีค่ะพฤกษาพูดสายอยู่ค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ค่ะ พอดีว่าอยากจองห้องพักสำหรับสองคนค่ะ วันที่25พฤษภาคมค่ะ
ได้ค่ะ ขอเช็คข้อมูลสำหรับการจองสักครู่นะคะ
โอเคค่ะ
ขอโทษที่ให้ถือสายรอนะคะ เรามีห้องว่างอยู่หนึ่งห้องพอดีค่ะ เป็นห้องชุดพร้อมห้องครัวและซาวน่าแถมยังเห็นวิวสวยๆของเมืองด้วยค่ะ
ห้องนั้นราคาเท่าไหร่เหรอคะ
ราคาห้องเพียง 5,000 บาทต่อคืนค่ะ
มีอาหารเช้าให้ไหมคะ
มีบริการอาหารเช้าฟรีตั้งแต่6โมงถึง9โมงค่ะ ลูกค้าสามารถลงมาทานที่ห้องอาหารได้เลยนะคะ
มีบริการอื่นๆอีกไหมคะ
ทางโรงแรมของเรามีบริการรับส่งที่สนามบินฟรีค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการความช่วยเหลือเรื่องการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ เรามีบริการเรียกรถแท็กซี่ให้ได้ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นตกลงเอาห้องนี้ค่ะ
ขอทราบชื่อคุณลูกค้าหน่อยค่ะ
ชื่อเบญญาภา รวดเร็วค่ะ
เบอร์ติดต่อค่ะ
เบอร์นะคะ 0825815724ค่ะ
ค่ะ ชื่อคุณเบญญาภารวดเร็ว เบอร์โทรศัพท์ 0825815724 นะคะ ต้องการจองเป็นห้องสวีทจำนวนหนึ่งคืน ข้อมูลถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะ
ลูกค้าจะต้องชำระค่ามัดจำห้องพักก่อน 2,500 บาทนะคะ โดยทางโรงแรมจะส่งช่องทางการชำระเงินและข้อมูลการมัดจำห้องพักไปทางอีเมลของลูกค้าค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ขอทราบอีเมลของลูกค้าหน่อยค่ะ
benyapa1912@gmail.com ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวทางโรงแรมจะส่งข้อมูลการจองห้องพักให้ในอีเมลนะคะ ถ้าลูกค้าชำระค่ามัดจำแล้วสามารถส่งหลักฐานการชำระเงินทางอีเมลของโรงแรมได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้าลูกค้าส่งหลักฐานการชำระค่ามัดจำห้องพักมาแล้ว ทางโรงแรมจะรีบตรวจสอบและติดต่อกลับไปนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเบญญาภา ทางโรงแรมได้ตรวจสอบหลักฐานการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราบุ๊กห้องพักไว้ให้แล้วนะคะ วันที่ลูกค้าเข้ามาพักสามารถติดต่อที่ reception ได้เลยค่ะ โดยแจ้งชื่อและเบอร์โทรนะคะ
โรงแรมสามารถเช็คอินแล้วก็เช็คเอาท์ได้กี่โมงเหรอคะ
เช็คอินได้ตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปค่ะ ส่วนเช็คเอาท์เช็คเอาท์ได้ไม่เกินเที่ยงค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยินดีให้บริการค่ะ